สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ สองสิ่งนี้สามารถกำจัดเพลี้ยนะครับ เพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งได้5นาทีท่านผู้ชมครับ5นาทีเห็นผลนะครับกำจัดได้เลยเราปลูก พืชผักกว่าจะใหญ่จะโตสวยงามน่ารับประทาน ถูกเจ้าหนี้นะครับมาเกาะกินนะครับ มาดูดน้ำเลี้ยงทำให้พืชผักของเราเหลือง ไม่สวยงามไม่น่ารับประทานผลลัพธ์ดีมากยอดเยี่ยมทำตามได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับดูผักของเรากำลังสวยงาม นะครับ แต่มีสิ่งแปลกปลอมแบบนี้ ใครจะทนไหวท่านผู้ชม ต้องกำจัดไปให้พ้นท่านผู้ชมครับ ทำตามได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับไม่มีอะไรมากเลย นี่ครับ เราก็นำนะครับ กล้องฉีดนะครับเราเรียกกล้องฉีดก็ได้2ลิตรนะครับ มีน้ำยาล้างจานขาดไม่ได้นะครับ แล้วก็น้ำมันพืชนะครับวันนี้ ของง่ายๆในบ้าน นึกว่าไม่เป็นประโยชน์ไม่ใช่นะครับ เราจะใส่1ช้อนโต๊ะนะครับเมื่อกี้ น้ำยาล้างจานนะครับ1ช้อนโต๊ะท่านผู้ชม น้ำมันพืช ใส่4เลยนะครับ4นะครับ4ช้อนโต๊ะ นะครับ4ช้อนโต๊ะท่านผู้ชมเขย่าแล้วก็ปิดฝานะครับ เราเห็นอยู่นี้2ลิตรนะครับท่านผู้ชมครับ สูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นมากภายใน5นาทีไม่เหลือหลอท่านผู้ชมครับ ปิดฝาให้แน่นนะครับ ก็เขย่าหน่อยปิดฝาแล้วก็ ปั๊มลมฉีดได้เลยท่านผู้ชม ง่ายไหมครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับปั๊มแบบนี้ นำไปฉีดได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ รับรอง5นาทีเห็นผลเลยนะครับ เห็นไหมครับ มาดูตรงเพลี้ยเลยเปิด ขึ้นเลยครับใบนะครับเราจะฉีดพ่นแบบ เราจะทำ หัวฉีดไม่พุ่งมากนะครับ เพื่อให้ สะล้างเลยนะครับสะล้างแบบให้ถูกตัวเลยครับ นี่ครับถูกตัวครับภายใน5นาทีท่านผู้ชมลองทำดูนะครับ สูตรนี้นะครับ ได้รับ นะครับ การยอมรับมาแล้วนะครับว่าได้ผลจริงนะครับ ฉีดพ่นไปแบบนี้เลยนะครับ หรือใครจะฉีดพ่น เครื่องฉีดพ่นใหญ่ๆก็ตวงไปตามสัดส่วนนะครับ อันนี้2ลิตร ต้องใช้ น้ำมันพืช4 น้ำยาล้างจานก็ใช้1นะครับ พอ15นาทีผ่านไปก็ใช้น้ำนะครับ ฉีดอีกครั้งนะครับ เพื่อจะให้เขาหลุดออกไปนะครับ ถ้าไม่ฉีดเขาก็จะตายอยู่นั่นแหละครับ ถ้าไม่ฉีดนะครับเป็นแบบนี้นะครับเราฉีดมันก็หลุดออกไปเลยแบบนี้ครับ ถ้าไม่ฉีดเขาก็จะต้องตายอยู่นั่นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ สูตรนี้สูตรเด็ดนะครับ ผลลัพธ์ดีมากท่านผู้ชม เห็นไหมครับ ทุกคนทำได้ในครัวเรือนของเรามีทุกท่านนะครับ น้ำมันพืช ท่านผู้ชมนำมาทำได้ง่ายๆนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับคลิปของเรานะครับ ถ้าขาดตกบกพร่องประการอะไรก็ต้องขออภัยนะครับ เราทำแบบบ้านๆนะครับ พูดแบบบ้านๆท่านผู้ชมท่านไหนเห็นว่าดีก็ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เห็นไหมครับคงต้องขอลาท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ